S O S Special.
หนุ่มคนนี้อยู่กับเราเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ
เย้ สวัสดีครับ
<laughs>
กลัวไม่มีกลัวไม่มีซิงเกิลนำเข้าอ๋อมีมีเลยแบบชิงก่อน
มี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  แล้วแล้ว แล้วผมลดไมค์แทบไม่ทันนะ
อ๋อเหรอครับพี่
<laughs> อ่ะโอเค สวัสดีไอซ์ ศรัณยู
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอหน้าค่าตากัน
ครับผม
สักพักเลยทีเดียว
ครับผมพักใหญ่ครับ
จริงๆ มาถึงซิงเกิลล่าสุดอันนี้ถามห่างหายจากงานเพลงล่าสุดไป
จริง ๆ ไม่หายนานมากครับ จริงๆ จริง ๆเหมือนแบบอ่าเพิ่งออกอัลบั้ม
แป๊บ
Celebration สิบ ปีไอซ์มาแต่ว่า Celebration มันเป็นรวมฮิตไอซ์ครับแล้วก็มีเพลงพิเศษเพลงหนึ่งอะไรเงี้ย
ๆอ่าฮะอ่าฮะ อืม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 
ก็เลยไม่ได้แบบเหมือนโปรโมทแบบ
อืมอืม
full scale มาก
อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้ออกมาสัมภาษณ์อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะแต่ก็มีผลงานให้แฟนได้
เรื่อยๆครับใช่
ติดตามตลอด
ประมาณนั้นครับ
นะฮะ ก็มีเพลงล่าสุดรู้สึกจะมีเพลงบอลลูนที่เป็นอ่าประกอบละคร
บอลลูนใช่อันนั้นอันนั้นคืออยู่ในอัลบั้ม Celebration สิบ
อ่าอ่าประกอบ
ปีไอซ์
ประกอบหนังใช่ไหมฮะ
ประกอบละครครับละครของ
อ่าละครละคร
Bang Channel
อ่าโอเคอันนี้คือเป็นซิงเกิลของตัวเองแบบ
ใช่ ใช่ อันนี้เป็นของตัวเองแท้ๆ
แท้ๆละ
จริง ๆครับผม
กำลังจะเป็นอัลบั้มด้วยหรือเปล่าหรือว่า
กำลังจะเป็นอัลบั้มครับเป็นซิงเกิลแรกจากอัลบั้ม
อ่าฮะ จากอัลบั้ม
ครับ
ชุดล่าสุดที่กำลังจะตามออกมานะครับเพลงนี้ใช้ชื่อว่า
ใช่ครับผม อยากโดนเป็นเจ้าของนะจ๊ะ
โอ้โห
เออ
คือพอเราเริ่มอายุขึ้นเราก็บอกความแบบว่า
นาดาดาตอน
บอกความชัดเจน
ตอนแรก ๆ เราก็แบบเออคนมันรักนะ คนใจง่ายแบบอ้อมค้อมใช่ไหมเออสักพักมันแบบ
อ่าอ่าอ่า
คือเล็งเห็นแล้วล่ะว่า
<laughs>
ชีวิตมันยาก <laughs> อยากโดนเป็นเจ้าของบอกดีกว่า บอกตรงๆดีกว่า เออ
คือบางทีอ้อมไปก็ยังไม่เข้าใจสักทีนึง
ใช่ บางทีคนเดี๋ยวนี้พูดกันตรงๆดีกว่าบางทีเขาไม่ค่อยตีความมากนะ
เออเนอะ เออ
เออคือบอกขนาดนี้แล้วว่าอยากโดน
เป็นเจ้าของ
ครับ
โอ้โห เกือบไม่ทัน
โอ้
เกือบไม่ทัน ทุกครั้งที่คุยไอซ์จะเหนื่อยมากนะครับเพราะว่าไอซ์จะมีพลังเยอะมากนะครับอ่ะ
ต้องรีบเสริม ครับ ครับคือคนดีๆเขาทำกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่
คนคน
ครับผม
คนมีพลัง energy เยอะ
อ๋อคนมีพลังครับผม โอเค
อ่านะฮะ อ่ะ อยากโดนเป็นเจ้าของ
ครับผม
ที่มาที่ไปเป็นไงบ้าง
คือจริงๆแล้วมันเริ่มต้นจากการที่ไอซ์ทำเพลงมาเยอะมากเลยครับแล้วก็แบบทำเพลงมาทุกครั้งเลยครับ
อือหืออือหือ อือหือ
มันก็จะเหมือนแบบเหมือนเดิมมาตลอดเลย
ครับ
เหมือนหมายความว่ามันก็จะแบบเป็น pop dance ในแบบของไอซ์ที่คนจะรู้สึกว่าเอ้ยไอซ์อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ทีนี้ก็คือเราค่อนข้างสนิทสนมกับพี่พี่ๆวงกะลาครับผม
อ๋อ
ใช่
มันเออ มันดูคนละแบบ
ใช่
สายกันเลยนะอากาลานี่ก็
ใช่ก็มีพี่ๆวงกะลา ก็มีพี่กบด้วย แต่พี่กบเนี่ยอยู่ในกะลา
เออเออ เออเออกบอยู่ในกะลาอ๋อโอเคไม่เกี่ยว
ใช่ อ๋อไม่เกี่ยวใช่ อันนี้พูดไปเรื่อย ครับผม
อ่ะอ่ะโอเคไป
คือกับพี่วงกะลา แล้วก็เลยบ่นบ่นกับเขาแบบเฮ้ยพี่แบบมันแบบทำเพลงแล้วมันก็แบบเหมือนยังไม่ได้เพลงที่เราอยากได้เสียทีอะไรเงี้ย
อ่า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 
พี่หนุ่มก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่ลองทำให้ไหม ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าด้วยด้วยความที่เราเป็นน้องเราก็เหมือนแบบ
อืมอืม อืม
เหมือนไม่กล้าแบบกับวงร็อกรุ่นใหญ่อย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
ไปอ๋อ แล้วเดี๋ยวนะไปสนิทกับเขาได้ยังไงแนวดนตรีไม่น่าจะใกล้กันเลยนะ
คือจริงๆแล้ว ไม่จริงๆนักร้องในแกรมมี่เราเจอกันบ่อยๆอยู่แล้วครับผมใช่ใช่
อ๋อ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 โอเคเข้าตึกก็ต้องเห็นกันบ้างอะไรบ้าง
ใช่ เพราะว่าในเอ่อมันก็จะมีเอ่อโซนบ่อนบ้างเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าโซนแบบปาร์ตี้สังสรรค์
ฮะฮะ meeting meeting เออโอเค
โซน meeting อะไรเงี้ยครับผมใช่ก็แบบจะได้จะได้เจอกันอะไรครับผมใช่พี่ๆเขาก็เลยบอกเอ้ยใจดีทำให้อะไรเงี้ยครับผม
เออเออเออ งั้นเลยครับ
ใช่แบบแล้วพอเขาทำมาปุ๊บโอ้โห
อืมอืม ชเท่าที่ฟังเท่าที่ฟังในดนตรีดูจะมีเสียงกลองที่เป็นกลองจริงๆอ่ะ
ครับ ใช่ๆไม่ใช่กลองสังเคราะห์ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออไม่ใช่ ใช่กลองแบบกลองจริงๆจังหวะกีต้องกี
นั่งตีจริง ๆ เลย ใช่แล้วไอซ์ก็นั่งเขย่าไข่ด้วยตัวเองเลยนะ
จังหวะกีต้อง ฮะจริงเหรอมันมีไข่ด้วยเหรอ
เออจริง ๆ มีแบบเขย่า
อ่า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 อันนี้คือ
เงี้ยเอ อใช่ ดูลุ้นกันทั้งห้องส่ง
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิผมว่าลุ้นทั้งสยามทั้งคนฟังด้วยอะไรเงี้ย
<laughs> ครับผม
อ่าโอเค วงกลามาทำให้
ใช่ ครับผม
ก็ก็คือตอนแรกมีเมโลดี้มาก่อนนี่ครับหรือ
ใช่ เขาก็มีเมโลดีมาก่อน คือพอมีเมโลดีมาเนี่ย
อ่า
เราก็รู้สึก เออ มันดูเป็น Britpop เหมือนกันนะ
เออ
เออ มัน มันดูค่อนข้างเป็นแบบร็อกแบบอังกฤษ ร็อกแบบผู้ดีหน่อย
ใช่
อา
<laughs> ทำไมปกติเป็นป๊อปตลาดแตก
คือจุดนี้ต้องบอกเลยว่าปกติอยู่ท้องไร่ท้องนา
<laughs> ไม่
อา จุดนี้ย้ายมาพารากอน อา
อ่าโอเคเริ่มเข้าเมือง
<chuckles> ครับผม ประมาณนั้นครับผม
เออแต่ดนดนตรีดูดูดูมี
เออ
movement มีอะไรแบบว่ามากขึ้นอ่าฮะอ่าฮะ
ดูมู movement ใช่แล้วดูแบบแอบดูแพงนิดหนึ่ง
อ่ะอ่ะดูมีราคา
เออ แอบดูมีราคานิดหนึ่งใช่
<laughs> แบรนด์ขึ้นมาแล้วก็แล้ว
ใช่ ขึ้นพารากอนครับผม
อ่ะ พอได้ในดนตรีมาฟังแล้วเป็นไงบ้างเมโลดี้มาปุ๊บ
ครับ ฟัง ฟังแล้วชอบเลยตั้งแต่ฟังตอนแรก
เออเออเออ
เพราะว่าตอนแรกที่เขาให้มาเนี่ย เหมือนแบบเขาก็ทำเป็นเหมือนแบบโครงคร่าว ๆ มาก่อนมันก็ยังไม่มีไอ้พวก
อืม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 
อ่า
เยอะขนาดนี้ใช่ไหมอ่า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  instrumental
Instrumental ฝรั่งมากครับผมใช่ ครับ ใช่ๆ
instrumental คือดนตรีล้วนๆอ่าถูก่ไหม
ใชๆอะไรประมาณเนี้ยครับผม
อ่าอ่าอ่า
เราก็เลยเหมือนแบบ <tsk> เฮ้ย แบบถ้ามันใส่เนื้อเข้าไปแล้วจะเป็นยังไง ซึ่งเนื้อเนี่ยก็แก้กันประมาณแบบ
อืมอืม
สามสี่ ที
อืมอืมอืม
ว่าเราจะเล่ากันถึงเรื่องอะไรซึ่งมันออกมาแบบลงตัวมาก
อืมอืมอืม
เพราะว่าคนโสดเป็นประชากรประมาณ <tsk> สมมุติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เราเชื่อว่ามีคนโสดอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออใช่
และใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้โสดจริงบ้างไม่โสดจริงบ้างไม่รู้ แต่ถามโสดไหม
<laughs>
โสดจ้ะ โสดไว้ก่อน
โสดเป็นบางเวลา
โสดเป็นบางเวลา โสดไว้ก่อน
ไม่ไม่ได้แบบว่า all time
โสดก่อนแต่แฟนอย่ามานะเออ
เออ ก็ถ้าแฟนไม่มาเมื่อไหร่เดินออกจากเดินออกจากบ้านปุ๊บก็โสดทันที
ก็โสดแล้
เออฮะ
ว เอาง่าย ๆ ไม่ต้องเดินออกจากบ้าน อยู่ในบ้านแต่คุย LINE ก็โสดแล้ว
<laughs> เฮ้ยมันโดนหลายคนนะเนี่ย
<chuckles> เอ๊ะยังไง
ผมว่า
มีคนกด
ว่า
LINE อยู่ด้วย
โดนทั้งห้องส่งอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพอบอกตอนแรกที่คุยกับพี่กะลาว่าจะให้เขาทำงานให้
<chuckles> ครับผม ครับผม
บอกเขาไหมว่าเราอยากได้อะไรยังไง
คือบอก บอกอย่างงี้เลย เพราะว่าคือสมัยก่อนเวลาเราทำเพลง เรา เราเป็น Co-producer เองหลายอัลบัมเหมือนกัน
ครับอ่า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 
บางทีเราไปเหมือนแบบกรอบความคิดให้เขาว่า เฮ้ย ไอซ์อยากได้แบบนี้ ไอซ์แบบนี้มีแบบมี
อ๋ออ่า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 
reference ให้อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันเหมือนการกรอบความคิดเหมือนกัน
ก็คือเหมือนแค่ตีกรอบไว้กว้างๆแต่ว่าเขาก็
ใช่ ๆไอ
เขาก็จะมองความเป็นไอซ์
เราก็เลยแบบนี้เลยว่า เอางี้ พี่ ๆ วงกะลา ทำแบบที่กะลามองว่าไอซ์ ศรัณยูจะเป็น
อ๋ออ่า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 เปลี่ยนโจทย์ให้เขาใหม่
มองยังไง อะไรอย่างเงี้ยใช่ ใช่ เหมือนแบบแทนที่เราจะไปกำหนดเขาว่า
อ่า
เฮ้ย เราอยากได้ reference นี้ เออเราอยากได้แบบ
อืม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 
เออ ref เอ่อ สุเทพ วงศ์กำแหงนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ คุณอา ขอบคุณ <chuckles> จริง ๆ ไอซ์ชอบฟังเพลงแนวนั้นนะ เดี๋ยวเพลงช้าอาจจะมีแนวนั้น เออ
โอ้โหลูกกรุงมาเลย
อา ประมาณนั้น
อ่าอ่าอ่าโอเค
<chuckles>
บอกพี่กะลาว่าพี่กะลามองไอซ์เป็นแบบไหนลองทำแบบให้ฟังหน่อย
ครับ ใช่ ประมาณนั้น ใช่ ๆเราก็เลยลองทำออกมาให้แล้วเป็นเพลงนี้แบบโป๊ะเด๊ะโชะ
อ่า เออเออเออ
เป๊ะ เค เป๊ะ โม โพะ
แล้ว <laughs> เอาเยอะละเยอะ
ใช่หลายอย่างครับ ใช่ มันลงตัวมากครับ มันลงตัวมาก
มันก็มีดู ดูมีความเป็นกลิ่นกะลานิด ๆ
ใช่ๆ
เพราะว่าเพลงสนุกของกะลาก็จะประมาณอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ก็จะมีความแบบโจ๊ะโยกได้
เออๆ
เออ แต่ว่าด้วย
ๆ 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 ๆ
arrange ดนตรีก็อย่างที่บอกว่าให้ดูเป็น Britpop หน่อย
ยังมีพอปนิด ๆเข้ามาใช่ไหมครับ?
ใช่ การแต่งตัวก็เลยดูเป็น Britpop ด้วย
ด
ไม่ ไม่ว่าจะเป็นสาย
ู
suspender
เออ <chuckles>
อะไรอย่างงี้เอ่อ เสื้อลายจุด อะไรอย่างเงี้ย ด Dalmatian
เป็น dot แล้วกันเป็น
<chuckles> เขาเรียกอะไร Polka Dot เหรอ
dot แล้วกันเออ Polka dot Polka dot Polka dot
ไม่ใช่ Dalmatian ใช่ ไหม อ๋อ Polka Dot กับ Dalmatian มันใกล้กันมาก
Dalmatian มันไม่
อันนั้นหมานี่ อ๋อขอโทษ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
Dalmatian มันจะใหญ่กว่านี้อันนี้เป็น
โอ้โฮพูดไปเดี๋ยวเผลอ
Polka dot
ๆ <grunts>
โอ้ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วครับ อาพอได้ดนตรีมาเป๊ะเลย
<chuckles> ครับผม ครับผมเป๊ะเลย
แทบอยากจะไปกราบพี่ ๆ วงกะลา
ใช่ โอ้โฮ สุดยอดมาก แบบต้องบอกเขาเลยว่าแบบ เพราะว่ารอมานาน คืออัลบัมเนี้ย คือจริง ๆ มันมี timing ของมันกำหนดอยู่ว่าไอซ์จะต้องออกช่วงเดือนไหน
อือ ๆๆ อาๆ
แต่ไอซ์กับผู้ใหญ่เนี่ยคุยกันเลยว่าอัลบัมเนี้ยสำคัญกับเรามาก
ๆ ๆ ครับ อา ๆ
ถ้ายังไม่ได้เพลงที่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์จริง
อา
ๆ เราขอเลื่อนไปก่อน ซึ่งมันก็เลื่อนมาก่อนจริง ๆ เรียกได้ว่า
อือๆ ๆ
plan ที่แบบผู้ใหญ่อยากให้ออกกับ กับสิ่งที่ออกมาตอนเนี้ย
อือ ๆ ๆ
มันค่อนข้างเลื่อนมาพอสมควร เพราะว่าเรากำลังรอสิ่งที่ใช่ที่สุด
อือๆ
ซึ่งเรามาเจอเพลงนี้
ก็ถ้าแบบว่าออกมาแล้วยังไม่โดนไม่เป๊ะ
ใช่
ก็รอไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ เพราะไอซ์ทำมาทั้งหมดแบบเกือบ สามสิบ เพลงนะพี่
อาใช่
เกือบ สามสิบ เพลง แต่ว่าเรา เรา คือเราเลือกไว้แล้วประมาณแบบ สี่ เพลง อะไรเงี้ย
อือ ๆ ๆ ๆ
แล้วก็ใน สามสิบ เพลงนั้นก็คือเพลงนี้คือเพลงนั้นด้วย นอกนั้นทุกเพลงก็คือทำแล้วก็
อือๆ ๆ ๆ
ก็ต้องขออนุญาตคืนพี่ๆโปรดิวเซอร์ไป
อ๋อ
ใช่
มาถึงเนื้อร้อง ทีมงานทำเนื้อร้องมาให้แล้ว
เนื้อร้องก็คือเป็นพี่เพชรครับพี่เพชร
ครับ
พี่เพชรวงกลาแหละครับ เป็นคนทำ
อ๋ออืม
ใช่ ก็คือเป็นแบบ arrange produce แล้วก็
อา ๆๆอะฮะ
remix ทุกอย่างก็เป็นวงกลาหมดเลย
อ๋อวงกะลาแบบคุมร้องด้วยเปล่าครับ?
ใช่ คุมร้องด้วยครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วพี่เพชรเนี่ย พี่หนุ่มคุมร้องเอง
อืม อาๆ
จริง ๆ พี่เพชรวงกลาเนี่ยคือเคย
ๆ ๆ
คือ คือพี่เพชรที่เคยอยู่ ไอแซค
อ๋อ
แต่งเพลงดัง ๆ เยอะมากครับ
อาๆ
แต่งเพลงดัง ๆ เยอะมากใช่
ๆ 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 ๆ
ก็กลายมาเป็นเพลงนี้ครับ
อือฮึ พอเห็นเนื้อร้อง
อืม ครับ
แล้วเป็นไงบ้าง?
ก็พอถึงเนื้อร้องแล้วก็พอเนื้อร้องมาตอนแรกมาก็แบบว่า เฮ้ย ปรับแก้กันนิดหน่อยตอนแรกก็แบบอยากโดน
อะฮะๆๆ
เอ่อ ตอนแรกอยาก อยากมีคนเป็นเจ้าของเต็มที่
อ๋อ
เอ่อ ก็แบบถ้าเป็นคำว่ามีจะธรรมดาไปหรือเปล่าท่านผู้บริหารค่ายคุณสถาพรก็เลยบอกว่า
ใช่ <chuckles>
คนมันต้องอยากโดนสิ
เออ
เออเอาแค่คำว่าอยากโดนมันชัดมากเลย
มันชัด คืออยากมีมันก็ได้แหละแต่
ใช่ ใช
อาจจะ อาจจะไม่ถึงอะ
่
คำมันไม่ถึงถูกไหม
ใช่
พออยากโดนปั๊บเนี่ย
แล้วก็ แล้วก็แบบเปลี่ยน เปลี่ยนหลายอย่างมากครับหาเป็นปีคนโสดที่ใจดีๆมีหรือเปล่า
อือ ๆ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งหรืออะไรเงี้ย
อือฮึ อ
คือเปลี่ยนหืลายอย่างมากเพื่อให้มันแบบ
ม
final ที่สุดแล้วก็ออกมาเป็นอันนี้
ก็คือต้องแบบว่าตกผลึกสุด
ครับ
ๆ
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเพลงเนี้ยคาดหวังมาก เราขายบ้านขายรถครับเราพูดจริง
อืมๆฮะฮะ ฮะ ถึงขนาดขายบ้านขายรถทำงานกันเลย
ๆจริง ๆนะเราแบบ โอ้โฮ เรา เราแบบเราตั้งใจมากกับเพลงนี้
ก็เรียกว่าเทหมดหน้าตักอะ
ใช่ เทหมดหน้าตักอะ
การทำงานกับกะลาเคี่ยวไหม
ครับผม
พอ พอสมมุติว่าเป็นขั้นแบบ
เอ
คุมร้อง
อ
พี่หนุ่มคุมร้อง
พี่หนุ่มค่อนข้าง ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของการร้องพอสมควรเพราะบางทีเนี่ยเรา
อา
พอเราร้องแล้วเราแบบร้องแบบไอซ์ ศรัณยู นึกออกไหมครับ
อืม
คือถ้าฟังเพลงไอซ์ก็ไอซ์จะต้องมีลูก
อือ ๆ
เออ
อาๆ
เออ
ๆ ๆ ๆ ๆ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันก็จะมีลูกหนึ่งของไอซ์อะไรเงี้ยซึ่งพี่หนุ่มเขาก็มองว่าเอ้ยเพลงเนี้ยมันมีความเป็น Britpop อยู่ค่อนข้างสูงเขาอยากเขาอยากได้ความกระชับแล้วก็ได้ความแบบความแบบ
อาอา ๆ
<tsk> เขาเรียกอะไรอะเวลาร้องแล้วมันดูแบบมีเหมือนแบบแรงเหวี่ยงเล็กๆเออ
อืม ๆ คือถ้าเกิดสมมุติว่าจะเป็นเพิ่มความเป็น
เออ
Britpop หรือว่าเป็นใกล้ ๆ ร็อก จะต้องร้องแบบหนักแน่นนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่มันมันต้องหนักขึ้นในเรื่องของคำใช่คือไอ้ไอ้สิ่งที่ไอซ์ทำอยู่อะมันคือมันคือไอซ์ค่อนข้างติดกับ
มันจะไม่มีแบบ มันจะไม่มีการ อ่า ห้อย ๆอะเออ
soul กับ อาร์ แอนด์บี
ๆอ๋อ
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาอยากให้ร้องเป็นแบบป๊อปที่มีความผสมร็อกเข้าไปถ้าเป็นไอซ์
อืม ๆ อือ ๆ ๆ
ศรัณยูร้องมีหรือเปล่าก็จะไม่จะไม่ใช่แบบนี้ถ้าเอามาให้ไอซ์ร้องเลย
อ๋อ อา ๆ ๆ
ไอซ์ก็จะเป็นมีเพื่อแพรวเออแบบมีความเอ่อ
อ๋อ เขาเรียกว่าห้อย ๆ อะร้องแบบ
ห้อยโหนจนทะยานมา
อา ร้องแบบห้อย ๆเพราะว่าเราติด
ใช่แต่ ใช่แต่ว่าพี่หนุ่มเขาก็เหมือนแบบยังอยากเก็บเราไว้ให้เราให้เราแบบแหกปากอย่างว้าวอะไรเงี้ยเออยังมีบ้าง
อาๆ ๆ ๆอาๆแต่ก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการร้อง
อะไรเงี้ยให้เราทำใช่ครับแล้วก็ในเรื่องของความชัดของคำด้วยอะไรเงี้ยใช่
แสดงว่า อืมแสดงว่าพี่หนุ่มก็เคี่ยว
ก็เคี่ยวเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นการเคี่ยวที่ดีอะครับเพราะว่ามันก็เหมือนเราได้เรียนรู้การร้องอีกอย่างหนึ่งเพิ่มต้องเพิ่ม
อืม ๆ เหนื่อยไหมทำซิงเกิลนี้กับพี่ ๆ วงกะลา
ไม่เหนื่อยเลยครับสนุกสนานดีมันเหมือนแบบคืออย่างที่ไอซ์บอกอะคือสสมัยก่อนเวลาไอซ์เป็นเด็กอะ
สนุกสนาน อือๆ
timing มันสำคัญมากว่าเฮ้ยแบบถึงเดือนนี้แล้วเพลงไอซ์ต้องเสร็จแล้วแล้วไอซ์ต้องทำนึกออกใช่ไหม
อือๆ อือ ๆ อ๋อโอเคๆ อา ๆ ๆ
แต่มันเหมือนพอไอซ์อยู่มาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยไอซ์รู้สึกว่า timing ไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับไอซ์คือฟังก์ชันมันต้องได้
อือๆ ๆ อาๆๆ
คอนเทนต์มันต้องได้
ก็อาจจะเปลี่ยนจากคำว่าต้องทำเป็นอยากทำ
อืม ต้องทำเป็นอยากทำ
ก็คือแบบ เฮ้ย เราอยากทำให้มันแบบ
ใช่ คือคือจริงอยู่ที่ยุคนี้มันเป็นยุคที่ media สำคัญมากกว่าคอนเทนต์คือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อาๆ ๆอา
ของ media สำคัญมากกว่าคอนเทนต์แต่ว่าอย่างน้อยๆนักร้องที่ต้องการทำผลงานให้ออกมาแล้วมันโดนจริงๆอย่างน้อยๆเราต้องมั่นใจในคอนเทนต์เราก่อน
อือ ๆๆ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ อือฮึ
และที่เหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่ามันจะคือ media
อาๆ
เราก็มาอาศัยการช่วยเหลือกัน
ๆ อาๆ
ซึ่งขอบคุณมากนะคะ
ๆ ๆ <laughs> พอแบบว่า
<laughs> ช่วยกันช่วยกัน
mix down ได้เรียบร้อย ฟังผลงานเพลงตัวเองแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
อยากโดนเป็นเจ้าของมานั่งฟัง
อืมคือในมุมไอซ์มันเหมือนเราอยู่กับมันมากๆอะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรา
อาๆ ๆ
happy กับมันมากๆเลย
อะฮะ
แล้วทีนี้พอเราให้เพื่อนเราฟังอะไรเราฟังเนี่ยคือคือบนพื้นฐานหนึ่งจะชอบไม่ชอบไม่รู้แต่ว่าทุกคนสรุปตรงกันว่ามันฟังง่าย
อาๆๆ อืมๆอา
มันจำง่ายอยากโดนคนเป็นเจ้าของเต็มที่
อา
อยากมีคนจับจอง
อา อันนั้นไม่ใช่อันนั้นอันนั้น
<laughs> ไม่ใช่
อันนั้นพี่เบิร์ด
อันนั้นหลายคนจะถามเข้ามาว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้น เออ อันนั้นคนไม่มีแฟน
ใช่อันอันนั้นเป็นเพลงชาติของคนโสด
อา
เอ่ออันนี้อาจจะเป็นเพลงทางเลือกให้คนโสดอีกหนึ่งเพลง
อันนี้เริ่มจะไม่โสดแล้ว
อา
เริ่ม want แล้ว
อาเริ่ม want
อา
คือคืออันนั้นอยากมีคนจับจองอันนั้นเหมือนแบบบอกเบาๆอันคือบอกเบาเริ่มไม่ได้คือแบบ
อ๋อ ไม่เบาแล้วชัดเจน
เริ่มเห็นเอ๊ะมีวัตถุอะไรอยู่ข้างหน้า
<clears throat> อืม
ดูเหมือนคลานขึ้นไปนั่งได้หรือเปล่าไม่ได้แล้ว
<laughs> เป็นสิ่งที่ขึ้นง่ายแต่ลงยาก
ใช่ต้อง want คือขึ้นไปแล้วโอกาสลงยากมากจริงๆใช่ลงมาอาจขาหัก
น้อยมาก นอกจากจะมีคนสอยลงมา
ใช่ ซึ่งโอกาสสอย เขาอาจจะคิดว่าเราคือเป็นมะม่วงเสีย เขาไม่ค่อยสอยเท่าไร
<laughs> และรอเราร่วงจากต้นเอง
ใช่ เราจะเหี่ยวแห้งและตายไปเอง ครับผม
ก็คือเป็นประโยคแบบว่าที่โดนใจชัดเจนอยากโดนเป็นเจ้าของ
ครับผมใช่ ครับผม
คือแบบถ้าส่งเพลงนี้ให้ใครก็คือรู้ตัวได้แล้วนะ
เออ คือถ้าส่งเพลงนี้คือมันยิ่งกว่าจีบอะ สมมุติว่าส่งให้แบบอยากโดนเป็นเจ้าของ
เออ
คือแบบ
สักทีเหอะ
เออ สักทีเหอะจริง ๆ คือยิ่งกว่าจีบแล้ว
ไม่ใช่แบบว่า
ใช่ ความต้องการชัดเจน
ไม่ใช่แยบยลทำเป็นแบบเขินอายอะไรงี้
โอ้ไม่ คืออัน อันนั้น อันนั้นคือช่วงวัยรุ่น ต้องบอกว่าอันนั้นคือแบบช่วงวัยรุ่นทั้งหลาย
<coughs> เออ
มีการแบบว่าส่งดอกไม้ให้ มีการบอกรัก
อ๋อ
แอบซ่อนช็อกโกแลตไว้ใต้โต๊ะ หรืออะไรก็ตาม
เออ
อะไรเงี้ยเออ
แต่อันนี้นี่ลักษณะส่ง
อันนี้คือบอกเลยว่า want
want
<chuckles>
ส่งทะเบียนสมรสให้เลยจะเซ็นไหม
ใช่เซ็นเลยดีกว่า
<laughs>
ไม่ ๆ แต่ยุคนี้ไม่ค่อยคำนึงทะเบียนสมรสแล้วส่งกุญแจบ้านให้เลยดีกว่า
เออเออใช่ <laughs>
<laughs> หมายถึงว่า เฮ้ย เออ ไปเออ
โอเคไหมนั่งกินข้าวด้วยกัน
ไปเออ นั่งกินข้าวนั่งดูทีวี
อ่า
เออ นั่งฟัง S O S Radio ด้วยกันที่สยาม
อันนี้เป๊ะมากนะครับเออ
เออ
อันนี้ดีผมไม่แปลกใจว่าทำไมมีแต่คนช่วย
จริง วิว ขอบคุณครับ
<laughs> อ่ะโอเค
ครับผม
มาถึง เอ็ม วี
ครับผม
ได้พระนาง
ครับผม
ผมว่าผมว่าเป็น เอ็ม วี ที่โคตรฮาเลย
น่ารักมากเนาะ คือไอซ์แบบ
โกติกับ
พี่โกติกับน้องยิป
อ่าไปไป
ใช่
คือเราเป็นคนไปเลือก หรือเราคือแบบทีมงานมา
คือเราคุยกันกับทีมงานทุกคนเลยครับว่าคือไอซ์ตั้งใจเอง
อ่าฮะ
ตอนแรกไอความตั้งใจแรกคือไอซ์จะไม่เล่นมิวสิกวิดีโอแล้ว
อ่า
หมายถึงว่าไอซ์จะไม่เล่นมิวสิกวิดีโอเองแล้วใช่
อ่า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 
เพราะใจไอซ์ไอซ์แค่รู้สึกว่าไอซ์เล่นมิวสิกวิดีโอของตัวเองทุกตัว
เออ
แล้วไอซ์รู้สึกว่าเออ ถ้าสมมติว่ามันมีคนอื่นที่คนดูเขาดูแล้วเขารู้สึกแบบอิน เพราะว่าเราอยากได้นักแสดงที่คนดูแบบ
อืมอืม
คือนักแสดงเขาจะมีประสิทธิภาพในการที่แบบคนดูเล่นแล้วคนจะเชื่อ
อืม อ๋อโอเคเข้าใจ
อย่างเงี้ยใช่ไหม เออ เรา เราก็เหมือนแบบอยากผันตัวเองไปอยู่ใน role ของการเป็นนักร้องอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อ่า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 
แต่ว่าเหมือนก็คุยกันที่ค่ายแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบถ้าจะทำอย่างนั้นไปเลยเดี๋ยวมันจะกระชาก feel เกินไป
อ่าอ่าอ่า
เพราะมันเหมือนไอเล่นเองมาตลอดเอางี้ละกันให้ไอเป็นตัวประกอบ
อ๋อโอเค
<chuckles> ก็เลยให้ไอไปเป็นตัวประกอบแทน แล้วก็หาพระเอก
เขาเรียกว่า นักแสดงสมทบ
ใช่ นักแสดงสมทบใช่
อืมอืมพระเอกทำไมถึงเป็นพี่โกติ
เขาเป็นคนที่เรามองเห็นแล้วเรายิ้มเลยอะ
เออไม่เขาไม่ต้องทำอะไรก็
คือคือแค่แบบเขาขึ้นต้น เอ็ม วี มาแบบไอพี่อยากโดนเนาะ เอ
<laughs>
อ แค่นั้นคือแบบสว่างแล้วอะ
เออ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 
คือมันสว่างมาก แล้วทีนี้นางเอกที่จะมาคู่กับพี่โก้อย่างเงี้ย ก็อยากได้คนที่แบบเคมีคู่กัน
เออ
คือต้อง เขาต้องน่ารักด้วย เขาต้องมีความขำอยู่ในตัวด้วย
เออ เออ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 
ถูกไหม ทั้งน่ารัก ทั้งขำ แล้วก็ต้องมีความแนวด้วย
เออ มีครบนะ
เสื้อผ้าที่เห็นใน เอ็ม วี น้องยิปโซเองนะ
เอามาเองเลยอะ
อา หมายถึงว่าเป็นเป็นสไตล์เขาแบบ mix and match ของเขาเองอะไรเงี้ย
คือหมายถึงว่าเป็นอ๋อ เป็นสไตล์เขาเลย เออเออเออ
ซึ่งมันดูเป็น มันดูเป็นน้องยิปโซ ยิปโซ ยิปโซอะ เออมันดู
<chuckles> คือชื่อก็แนวแล้วไง
ใช่
เออเออเออ
แล้วแต่แต่จริงๆเขาเป็นเด็กที่น่ารักมาก คือเขา เขามีความแนวเป็น
อ่าฮะ
เป็นแบบ fashion leader ของเขา แต่เขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยและทำงานได้น่ารักมากอะไรเงี้ย
อ่าอ่า ก็คือเป๊ะๆนึกว่าจะแบบอินดี้อินดี้แล้วจะไม่เอา
เป๊ะๆทุกอย่าง
<chuckles>
เอ้ยไม่น้องน่ารักมาก แล้วพี่โก้เนี่ยด้วยความที่เขาทำงานหนักมากชมชื่นชมเขามากเลยคือเราจะรู้อยู่แล้วว่าพอ
อืมอืมอืม อืมอืม
พอ ห้า สี่ พอ พอแบบ พอ พอจบซีนปุ๊บเนี่ย
เออ
พี่โก้เขาจะแอบงีบ
อ่า
ใช่ แต่พอนับ ห้า สี่ สาม สอง เขาตื่นมาคือแบบ เหมือนเขาตื่นมาแล้ว สิบ ชั่วโมงจริงๆใช่
คือเหมือนเขากดสวิตช์ได้
เขากดสวิตช์ได้
on ปุ๊บ คือทำงานได้ทันทีไม่ต้องมามี
ใช่ๆแต่ว่าแต่ว่าพี่เขาเหนื่อยมาก ก่อน ก่อนที่เขาจะมาถ่ายให้เราอะ
อืมๆ
เขาเพิ่งเสร็จงานจากอีกที่หนึ่งแบบตอนดึกมาก
อืมๆ เออๆ
แล้วก็มาถ่ายให้เรา
เออๆ
แล้วพอเขาเสร็จเรา วันรุ่งขึ้นเขาต้องเข้าเรื่องเล่าเช้านี้อีกอะ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออ เนาะ
เขา เขาหนักมาก แต่ว่าเขาเก่งมากจริงๆ
เออ ๆๆ ก็ยังแบบว่ากรุณา
ใช่ ใช่
ต้องบอกว่าแบบ
แล้วเขา nice มาก
มา
เขา เขาสอนเราทุกอย่างแบบสมมุติเข้าซีนกับเขา
เออ ๆ
อย่างเงี้ยเขาจะรู้ว่ามุมกล้องแบบนี้เล่นแบบนี้แล้วจะขำ
อือ ๆ ๆ
อะไรอย่างเงี้ย
แบบ สอง คนนั้นน่ะ ก็คือขั้นเทพแล้ว
ใช่ ขั้นเทพมาก
แบบว่าเราได้ความฮา
ใช่ เขาจะรู้วิธีแบบทุกอย่างเขาก็จะสอนเรา ก็จะบอกเรา
สรุปเรื่องราวมันคือไอซ์เป็นตัวช่วย
ไอซ์เป็นตัวช่วยของพี่โก๊ะ เป็นเหมือนพ่อสื่อไปช่วยพี่โก๊ะ แบบพี่โก๊ะชอบน้องยิป
อือ ๆๆ อาๆ
แล้วตอนสุดท้ายก็มาเต้นกัน
ๆ
อา
อ๋อ
มาเต้นด้วยกันหลังจากที่เขาไปเดตกันบนชิงช้าสวรรค์แล้ว
อะฮะๆ
แล้วพี่โก๊ะน่ารักมากเขากลัวความสูง
อือๆ ๆ เอออาๆ
แต่เราต้องการภาพสวย มันเป็นเรื่องที่ contrast กันมาก
<laughs> สูง ๆ หน่อย
พี่จะเห็นเบื้องหลังใน เอ็ม วี ที่พี่โก๊ะนั่งแบบ
อืมๆ อ๋อ
<chuckles> ใช่
ไม่ไหวแล้ว
ใช่ เพราะมันสูง ก็แบบ
เออๆ
เออ ไม่เป็นไรพี่ขอวนรอบเดียว
ๆ ๆ
ขอวนรอบเดียว
เออๆ
อะไรเงี้ย เออ
ๆ ๆ ๆ
ซึ่งพี่เขาทำให้ น่ารักมาก
แต่ก็โอเค เขาก็แบบว่าทำ พอบอกว่าตอนจด
เขาก็โอเค
ช่วงแบบว่าแอกชันหน้านิ่งปกติ
ครับ ใช่ ปกติ
แต่พอ คัต ปั๊บ
<laughs> น่ารักมาก
<laughs>
น่ารักมาก เขาทำให้
ก็คือเป็น เอ็ม วี ที่น่ารัก
ใช่ครับ
การถ่ายทำนี่แสดงว่าดูแบบว่าไม่ได้เหนื่อยเลย
สุด
แบบว่าสนุกสนาน
ๆสบายครับ ส สนุกดีคือเป็น
เออๆๆ
เป็นหนึ่งใน เอ็ม วี ที่ไอซ์เคยทำมา แล้วไอซ์รู้สึกว่า เออ มันเป็น เอ็ม วี ที่ไอซ์ดูแล้วมันเหมือน มันเหมือนหนังเรื่องหนึ่งอะ
อือ ๆ ๆๆ
เออคือที่ผ่านมาไอซ์อาจจะแบบมีทั้งซีน drama มีทั้งแบบ
อือ ๆ ๆ
การเต้นแบบ โอ้ จริงจัง
เพลงเร็วอาจจะดูแบบว่าเต้นแบบชัดเจนแต่อันนี้จะดู
แบบ เออ ชัดเจนมากอะไรเงี้ย แต่นี้เต้นแบบสบาย ๆ คือทุกคนเต้นตามได้ ไม่ต้องไม่ต้องคิดซับซ้อนว่า
อือๆ ๆ ๆ
เอ๊ะ จะเต้นอะไรดี อะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม ใช่ ง่าย
มันเหมือนตามเนื้อร้อง แล้วก็แบบ
ๆ ใช่ แล้วก็ขยับร่างกายตามกันมันเหมือนการขยับร่างกายธรรมดามากกว่าการเต้นอืม
เราออกมา อือฮึ ๆ ๆแล้ววิธีการติดตามครับ ดาวน์หลงดาวน์โหลดเพลงนี้
จริง ๆ ดาวน์โหลดทุกช่องทางที่ถูกต้องตามกฎหมายได้หมดเลยนะทั้งทั้งดอกจัน
อืม
หนึ่งสองสาม ของแกรมมี่
อะฮะ
แล้วก็ทั้ง iTunes ทั้งเอ่อ
ๆ อา iTunes
ช่องทางการโหลดตามปกติ แต่ว่าไอ้ที่แบ่งเป็นโฟลเดอร์เป็น category ในอินเทอร์เน็ตอะ
อา ๆๆ
อันนั้นไม่ใช่
อาไม่ใช่ ยังไม่
ใช่แบบไอซ์ ศรัณยูทุกอัลบั้ม แยกอัลบั้มพิเศษให้อีกต่างหาก อยากชมอยากมอบโล่
<chuckles> รู้ รู้ดีกว่าเราอีกเนาะ
<chuckles> ใช่ เก่งมาก
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
ใช่ ซึ่งเราก็ดู เพราะเขาดูตลอด <chuckles>
อ๋อ คนร้องบางทียังจำไม่ได้เลย เฮ้ย ฉันร้องเพลงนี้ ปีนี้เหรอ
ใช่บางทีอยากหาข้อมูลนะ ต้องไปดูนะอ๋อเขาแบ่งให้เราเป็นโฟลเดอร์นะ
ต้องไปดูตามเขา
จริง ๆ ขอบคุณ <chuckles> ครับผม ก็ไปโหลดกันตามช่องทางปกติ
<laughs>
แล้วก็ติดตามไอซ์ได้ตาม ตามช่องทางทั่วไปอะครับ
อือ ๆ ๆ ๆ
ก็ Facebook ใช่ไหมครับเอ่อ
ครับผม
แล้วก็เขา เขาเล่นอะไรกันบ้างอะ
ไอจี ตอนนี้ ไอจี
ไอ จี
ไอจี ไอจี
Facebook ไอ จี แล้วก็ Twitter ใช่ไหม
อา ๆ
ใช่ครับ ไฮไฮไฟด้วยไอซ์
ชื่อ ไฮ
ศรัณยู
ไฮไฟว์ไม่มีแล้ว
ไฮไฟยังเล่นอยู่นะ ยังไม่ปิดเลย ยังมีเพื่อนอยู่เลยอะจริง
จริงเหรอ เออ ผมลืม password ไปแล้วด้วยว่าไฮไฟว์มันมันยังไง
จริงปะเนี่ยไอซ์ยังเล่นอยู่เลย ยังมีคนมาทักอยู่เลย
จริงเหรอ
สวัสดี เธอชื่ออะไร
<laughs>
เออ เราชื่อไอซ์นะ
<laughs>
เราก็ยังเล่นอยู่
ข้อความนั้นมันค้างเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วหรือเปล่า
ไม่ไม่เขาเพิ่งมาทัก
ฮะจริงเหรอ
เธอชื่ออะไร ใช่
โอ้
เราเราชื่อไอซ์เธอชื่ออะไร เราเราเราชื่อเราชื่อปูนปั้น เอ๊
<laughs>
<laughs>
อ่า
ใช่ครับผม
มีมีชื่อชื่ออ่ะบอกบอก ไอ ดี นิดนึง
ใช่ I C E S A R U N Y U ครับ
ไอ ดี ของไอซ์
ไอซ์ศรัณยูใช่
ก็คือไอซ์ศรัณยู ทั้งหมดเลยนะฮะ
search ขึ้นมาคำนี้เจอหมดเลย ไอซ์ ศรัณยู I C E S A R U N Y U ครับ
ก็ เดี๋ยวจะบอกช่อง ทาง ยูทง YouTube ก็
ครับ
ชื่อเพลงเพลงนี้ก็พิมพ์ได้เลย
ใช่ก็อันนี้ search เอ่ออยากโดนเป็นเจ้าของ
อย่าโดนเป็นเจ้าของ
ใช่ แล้วก็อาจจะตามด้วยไอซ์ ศรัณยูสักนิดหน่อย ถ้าไม่งั้นอาจจะขึ้นอีกเพลง <laughs> ไม่งั้นอาจจะโดนจับจอง
<laughs> ไม่มีหรอก
ครับ
ขึ้นอยากโดนเป็นเจ้าของก็เจอไอซ์ศรัณยูแล้ว
โอเคก็เจอไอซ์
อ่ะโอเคฝากถึงซิงเกิลนี้นิดนึงครับอยากโดนเป็นเจ้าของ
ครับผมโอเค ฝากด้วยครับ อยากโดนเป็นเจ้าของครับ เป็นซิงเกิลที่ไอซ์แบบตั้งใจมาก
อ่าฮะ
ถ้าเป็นภาษาแบบชาวบ้านนะโคตรละตั้งใจเลย
อ่าฮะ เออ
อยากให้ทุกคนแบบรู้สึก enjoy กับมันนะ เพราะว่าจริง ๆแล้วเหมือนแบบเราฟังเพลงเศร้ากันมาเยอะแล้ว
อืมอืมอืม ครับ
ใช่ แล้วเราก็อยู่กับสถานการณ์ที่เศร้าๆกันมาเยอะแล้ว
อืมอืม
เราควรจะสนุกสนาน
สนุกสนานสนุกสนานสนุกสนาน
ครับ <laughs> ครื้นเครงต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง
เออเออเออ อ่าใช่
และขอให้คนโสดทุกคนโดนนะจ๊ะ
อ่าสาธุ
สาธ
สา
ุ
ธุขอบคุณไอซ์ศรัณยูครับสวัสดีคร
ได้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ับ
S O S Special.